สวัสดีครับผม มาพบกันในคลิปแนวทางอังกฤษนะครับ ประจำค่ำคืนวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะครับ สำหรับอังกฤษเมื่อคืนเสียดายไหมเสียดายมากครับ เสียดายที่ไม่เอาห้านะครับ เสียดายที่ไม่เอาห้าเพราะห้ามาบนล่างเลยดันเอาห้าไปไว้หลักร้อยก็ต้องขออภัยนะครับ เอาตัวรอง จับห้าไอจับศูนย์มาห้า ขออภัยครับ วันนี้เปิดที่บวกครับ สี่ห้าศูนย์หกห้า สี่ห้าศูนย์หกห้า วันนี้ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ จะเป็นเช่นไร น่าจะยังอยู่ครับ น่าจะยังอยู่นะ ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ครับ วิ่งบนรุ่นล่างห้านะครับ วิ่งบนรุ่นล่างห้า พอไม่ใช่พอจับวิ่งบนรุ่นล่างห้าปุ๊บศูนย์มาอีกนะ ห้าครับ วันนี้ห้าครับ วิ่งบนรุ่นล่างห้าครับ สี่ห้าหกศูนย์ ครับ เลขที่ผมวาง ถ้าท่านชอบตามนะครับ สี่ห้าหกศูนย์ เมื่อหัวค่ำนี้ เมื่อช่วงเย็นๆนี้ไม่หัวค่ำ เมื่อช่วงเย็นน่าจะมีฝนตกหนักที่ใดสักแห่งนะครับ เพราะว่าครึ้มมาเลย แปดห้าศูนย์ศูนย์ ครับ เก้าห้าหนึ่งศูนย์ ครับ วัดศูนย์เข้าไปครับ ศูนย์สี่ห้า ศูนย์แปดห้า ศูนย์เก้าห้า ศูนย์หกศูนย์ ศูนย์หกหก ตองศูนย์ ศูนย์หนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่งหนึ่ง อังกฤษได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันที่เยอรมันครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ